อืม แนวกินก็สิประมาณนี้ทุกคน ตำมะฮุ่งอันนี้แจ่วอันนี้นะ แจ่วธรรมดา ตัวนี้ปิ้งปลาตัวนี้ผักกับตัวนี้ใบมะยม ใบมะยมแล้วก็ผักอีเลิศอยู่นี่ นะกราบทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคน มาพบมาพอกันเช่นเคยพี่น้อง เอา ถือว่า ฮอดยามฮอดฤดูกาลแล้วพี่น้องเอ้ย เกียม นี่ จักโตะแล้วบ่นี้ได้ เกียม จักโตะจะน้อยนี่ก็สิได้เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวก็ พอดนก็สิพอเกี่ยวละเบิ่งกะมันข้าวก็เริ่มนั้นแล้วได้ เลาะอันนี้อ้อนี่ เลาะติวมันอ้อ เลาะเปิดมันอ้อนี่นะ เลาะติวมันอ้อแล้วบัดนี้ สิพาไปกินก่อนบัดนี้ นี่พาไปกีมแล้วแล้วก็จะได้ทางในก็ได้อ๋ออีกนี่พี่น้องนะ นี่ ประมาณนี้ ไม้ที่หามาจักโต๊ะก็ประมาณนี้นะพี่น้องนะนี่ ตัวป้องเดียวนี่นะ เฮ็ดโต๊ะมัดน้อยนะมัดกระแดบนะมัดมัดละกำกำละมัดนั่นนะพี่น้องนะ ตัวนี้ มัดใหญ่ตัวนี้นะ เฮ็ดสองปองมัดใหญ่ ตัวนี้มัดมัดน้อยนี่เฮาเฮามัด มัดเข้าโดนะยันผล ผลมีท่านเบิดยันผลห้ำเฮาก็เลยแบบเกี่ยวแล้วก็มัดค้างไว้ต่อมันเลยนะนี่ประมาณนี้ ผ้าคือเดียวได้ นี่ ชนโตโตะชั้นนี่เฮาเฮาสิไปเอาเอาทางนอกออกนะ ทางเปิดบ่ได้เอาเอาแต่ทางในออก ลงมาจักอยู่ตารางเลยพี่น้องนะ มันเย็นอยู่ตารางนะอยู่เทิงเฮินนะมันฮ้อน ก็เป่าผู้ไทยน้อยก็นอนหลับอยู่นะ จักโต๊ะไปนำจน ลุไปนำพี่น้องเอ้ย เอาทุกคนนี่ถือว่า จักได้หลายแล้วนะเดี๋ยวเอาไปตากก่อนบัดนี้ ไปตากแดดก่อน ตากไปนำ จักไปนำนะพี่น้อง อืมบ่บ่ได้น้อยก็ให้ละ นี่อันนี้ตัวสั้นอันนี้อันนี้ตัวยาว โอ้แดดก็แดดแห้งคักอะไรแดดสิ ตะกันแล้วละโตะกันย้ายไปตามนี้ละพี่น้องเอ้ยแดดแห้ง ตะแดดนี่คันแดดหนึ่งคันตะบดมือนี่น่าจะได้นะโตะนี่นะแดดถือว่ามื้อนี้นะฮ้อนนะมื้อนี้นะ โอ้แดดจะคักขนาดแดดนะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นโต๊ะชันตัวนี้ก็ได้ อ่ะทุกคน หลังจากตะโต๊ะแล้วก็มาเฮ็ดเฮ็ดกินก่อนบัดนี้ เฮ็ดกินกับปลาอันนั้นได้ ปลาไปก้านเมื่อคืนนี่นะนี่ นี่ ปิ้งปลาทุกคน ปลาก็ใช้แล้วนะ มีแต่เชือกเกลือเป้งโน แล้วก็ ค้างเลย ปลาตัวยือก็มี ส่วนหลายได้แต่ตัวน้อยนะปลานะ มันไม่ค่อยได้ตัวใหญ่ได้การเดี๋ยวนี้นะ เจ้าเบ็ดก็บ่ค่อยถือ ปลาเวลาคือแตะเก่านะทุกคน ช่วงนี้ เดี๋ยวนี้ปลามันน้อยแล้ว หลังจากกัน ค้างปิ้งปลาทุกคน มาจักหงก่อนบัดนี้ตำหงนะวันนี้นะอีกับปิ้งปลา มาหุงก็เอามาน้อยได้บ่เอามาใหญ่ แบบตำเทเดียวเลยให้มันอันนั้นเลยนะ มาใหญ่มันลายพด กินผู้เดียวทุกคน ตำหุ่งกินผู้เดียวแต่ว่าปิ้งปลานี้ กินสองคน พีนปิ้งปลาไปนำนะ เอาเกมตำเลยนะวันนี้นะ นี่ โอกระเทียมหมักเผ็ดดิบหมักเผ็ดแห้งปนเดียวนะ นี่ น้ำตาลลงไป เกลือนี่เอาปลายเกลือนี่ เป็งนัวนี่ค่อนข้างลายนี่ นี่คือมะเขือขนหรือว่ามะเอิกนี่ เดี๋ยวเอามะอันนี้ลงไปเลยนะ ตำให้มันเตะ ตามด้วยปลาแดก ปลาแดกเอาประมาณ สองโบง เอามาหุงลงไปเลยนะแบบนี้นะ นี่ อืม ตำแล้วทุกคน นี่ปิ้งปลากระสุกแล้วทุกคน โอ้ติดติดปิ้งไว้ปลานี่ ปลาปิ้งปิ้งปลา เอาถือว่าเฮ็ดกินแล้วทุกคน นี่ นี่โจมลงไปตารางพุ่นนะเฮ็ดกินนี่เฮ็ดเฮ็ดอยู่เทิงเฮือนเฮ็ดอยู่เฮือนโคเทิงเฮือน เดี๋ยว ลงไปกินอยู่หลุมพุ่นละบ่อนนั้น เตียงตามเตียงตามตารางเฮือนนะพี่น้องนะบ่อนมันเย็นนะ นี่ เออมันก็ รับดู
โอ้ขนาดหนู
โอ้บ่าวผู้ไทยน้อยเฮารับละ
ไปจะพลายมาเสียครบละ ทีนี้เอ็ม โอ้โหบ้าอีกพวกนั้นน่ะไม่เห็นหนู
มามามาทุกคนมา กินข้าวพี่น้องเอ้ย
ทุกคนมา
อาจจิบ่แจ้งไปเลยนะมันโตะกับแสงแดดนี่
มา เอฟ ซี มา
หามุมหามุมบ่ได้พี่น้องเอ้ย
อืม มีมุมมันจะได้ทั้งหมด
กินนั้น ตำหุ่งกับปิ้งปลา แนวกินก็สิประมาณนี้ทุกคน ตำหุ่งอันนี้แจ่วอันนี้นะ แจ่วธรรมดา ตัวนี้ปิ้งปลาตัวนี้ผักกับตัวนี้ใบมะยม ใบมะยมแล้วก็ผักอีเลือดอยู่นี่
คอยกินได้ก็ยังไงกินแต่ว่ามัน
นี่ แนวกับก็สิประมาณนี้ทุกคน
หักด้วยมัน
สาวรัตนาเพิ่นกินแจ่วนี่กับอันนี้อันนี้ยังคล่ำอยู่ยังกินบ่ได้
อืม
ตื่นละ มือตามขมเมาอยู่
อืม คือกบประเภท อืม
เอาปลาบ่กลาง
มันจากเมา
ปลาบ่กลาง
อืม อืม
หากินตามตะลุงตะลางทุกคน กินอยู่เฮือนมันฮ้อน
อืม แซ่บๆใช่ปะ
นี่ ตำหุ่ง
อืม
อืม
ผักละลาย
ใบบังยม
อืม
กินกับตำหุ่งนะไม่ได้ซื้อส้มนะ
อืม
ไปเมืองเถอะ ตำอิดอันไปเห็นห่อส้มมันเขาขายตามตลาดนั้น ซื้อมาห่อเดียวแล้วสองสามคน อ๋อ พอกินอยู่ดอกว่า
ว่าอัน
มาคว้าบางเสือก้อยซ้ำนี่ ตอนจะปัวมืออ่ะ
ไปไปเฮ็ดอย่างนี้ ยังไม่ย้ายมาแบบนี้
อืมมาก่อน
เพราะว่าอะไรมันยังบอก
ฮะ กินครับเจ็บเจ็บเจ็บตรงนี้ว่าอย่างเงี้ยแล้วเบรกน้ำ
กินนั่นนะ มันแซ่บเลย
อัน โอ้ยเชื่อเบ็ดกบกะ ยังบ่ทันใส่อยู่นะ แดดก็หึงแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็ก็
จากมือ บางทีก็มื้ออื่นสิบ่ได้ไปซื้อลองเบิ่ง น่าจะถือได้ผลแดดหึงเลย ฝนตกลิ้น ฝนตกลงเรื่อยๆนะ มันมีคอยถือนะชีวิตกบนะ
เอา
ใบมักยอมนี่
มันยังไงเออผมทำไม กระจูผมห้องขาคอ
ป่า
น่ะ น่ะไปแล้ว
ป่ากับช่วลายก็ได้อันนั้นไปก้านเลย เชื่อเบ็ดเนี่ยมันบ่ค่อยถือนะ
อืม
ช่วงนี้มันมันบ่ว่างช่วงนี้นะบ่ได้ซื้อเบ็ดช่วงนี้ มีแต่ไปหาก้านออกกลางคืน
ตัวดำๆที่ตุ้ยยุดยุดยืนนุ่งไปนะ
นี่นี่ผักอีเลือด
ไปทางนี้แล้ว
ผักอีเลือดหรือว่าผักกำพู นี่ห่อห่อเดียวเลยนะ
โอ้ย อืม
นี่ตอนมะ นี่เอาเดียวเลย
ยังจะนี่ยัง
นี่มา
หน่ะนี่ก็คายด้วยนะ
อืม อืม
อืมอิ่มละ ที่นี่แค่นี้เขากินว่าน้ำโพง น้ำบางอะไร โพงไปแล้วนะทีนี้ หนังอ่อน นี่ก็ตอนนั้นก็โพงอยู่บนเตื้อในสามตุ้มสี่ตุ้ม
เอ็นนี่ก็ได้นี่แนวกลับนี่ มันบริยากนะพี่น้องนะ
นะคะมาแล้วหนู
อยู่ในกิน
นะคะ
ยุงหลายนะยุงนะ
ตัวนะ
กินข้าวอยู่ก็โอ้ครบอยู่
ครบบอก
ปลาดุก
นะ บอกมาก็เลยของลง พ่อมาแล้วมา เราจะไปเห็นนั่นมาแล้วตรงนี้ หนังจับเขาละ ใครน่ะไม่ใช่แล้วนี่ กินข้าวอยู่
อืม
จมลุกมาลุกโผล่มาลุกหลังมา นี่นะ ก็แบบรับงานรับอยู่ อืมหกอ่ะ อืม เห็นไหมยังว่าเขาเลย